สวัสดีครับ พบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมยังอยู่ที่เดิมครับผมวันนี้ผมเลยกลับมาดูว่าต้นเขาออกลูกหรือยังนะครับ ซึ่งเขาออกลูกแล้วครับผมนั่นก็คือสมอไทยครับ มาดูเลยครับ ผมเคยถ่ายไปแล้วรอบเดือนที่แล้วนะครับผม นี่ครับ ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วตอนเขาออกดอก ต้นสมอไทยนะครับ ผม นี่ครับ นี่ลูกของเขาดกไหมครับนี่ ต้นไม่สูงนะครับ สูงแค่3 เมตรเองต้นเนี้ยสวย ผมเคยบอกว่าผมชอบต้นนี้นะ เขาเคยบอกครั้งหนึ่งนะครับต้นสมอไทยนะครับ เป็นราชาสมุนไพรนะครับ ผมนี่แหละครับ ลักษณะต้นเขานะครับ ผมเป็นราชาสมุนไพรซึ่งนำไปปรุงยากับได้หลาย รักษาได้หลายโรคมาก เป็นเท่ากับว่าเป็นสมุนไพรครอบจักรวาลเลยนะครับ ผม ใช้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ นี่ลักษณะของเขาออกลูกของเขายังไม่แก่นะครับ ถ้าแก่แล้วผมจะถ่ายมาตอนผมมาเก็บอีกนะ นี่ยังไม่แก่ เนี่ยครับ ถ้าใครเคยกินคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่อร่อยครับจิ้มกับเกลืออร่อยมากเลย อร่อยนะครับ นี่ อร่อย แล้วพอเวลากินน้ำเขาจะมี เวลากินน้ำตามเขาจะหวานชุ่มคอนะครับ คนอีสานก็เลยนำนิยมกินสดเพื่อรักษาอาการเจ็บคอครับหรือว่าขับเสมหะนั่นเองนะครับ ผมก็ช่วยขับเสมหะแล้วก็รักษาการเจ็บคอนะครับ ผม เขาจะออกดอกตอนต้นฝนครับ ต้นฤดูฝน พอปลายฤดูฝนพอจะเข้าหน้าเก็บเกี่ยวเขาก็จะกลายมาเป็นลูกแก่ซึ่งเราก็จะเก็บมาทำยาได้นะครับเนี่ยแหละครับ เนี่ยลูกค้าก็เคยสั่งเยอะนะครับ สั่งใบเขาด้วยท่านผู้ชม ใบก็เป็นยานะครับ ทั้งยาทั้งเปลือกทั้งต้นรากเป็นหมดเลย แต่ภาคใต้นิยมสั่งเอาใบของเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับ ถ้าใครรู้นะครับคอมเมนต์มาบอกผมด้วยเนาะว่าเขาเอาไปทำอะไรภาคใต้เอาใบของเขาเนี่ย ใบของ ต้นสมอไทยนะครับนี่ใบเขา นี่ครับ เอาไปทำอะไรไม่รู้ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ครับเขาเคยสั่งซื้อนะครับภาคใต้นะครับ ผม นี่แหละครับ อ่ะมาดูสรรพคุณกันนะครับ ผม สมอไทยนะครับ ผม รักษาได้โรคทั้งโรคตับโรคติดเชื้อโรคภูมิแพ้ และช่วยยับยั้งต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยช่วยทำให้เราไม่แก่เร็วนั่นเองนะครับ ผม แล้วก็ยังรักษา พวกไวรัสอย่างเขาจะทำลายได้หมดเลยครับ พวกแบคทีเรียอย่างเงี้ยเขารักก็คือยับยั้งได้หมดเลยนะครับ ผมนี่ครับผม และยังเป็นช่วยยังสมานแผลในลำไส้นะครับ เป็นยาทำให้ นิยมเขาเอาไปรักษากันในการห้ามเลือดระหว่างภายในช่องท้องและกับข้างนอกครับเขาจะมีคือนั่นก็คือใช้ผลสกเขานะครับ ทุบให้ละเอียดแล้วก็คือพอกแผลก็จะกลายเป็นการห้ามเลือดนะครับ ถ้าภายนอกนะครับ ถ้าภายในก็จะเป็นการ เอาไปทำยังไงไม่รู้แต่ก็น่าจะกินนะครับ ผมว่าน่าจะกินนะครับเพราะมันช่วยห้ามเลือดได้ด้วยนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมเห็นไหมมียาแก้ไอแก้ลิ้นแก้อักเสบก็รักษาได้นะครับ ผมแผลในกระเพาะนะครับ ผม แล้วที่สำคัญก็ยังแก้ริดสีดวงด้วยนะครับ ผมโอ้โหเลือดและหรือว่าอาการตกเลือดของผู้หญิงนะครับ ก็มี ก็ช่วยบำรุงก็ช่วยด้วยนะครับเขาช่วยสำหรับผู้หญิงที่ตกเลือดนะครับก็จะเอาเขาไปผสมในตัวยาตัวไหนมันก็ไม่รู้เนาะเยอะจริงๆเขาอยู่ใน คือตำราแพทย์แผนไทยเขาจะไปอยู่ในเกือบทุกตำราในทุกแขนงเลยนะครับเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาเพราะส่วนใหญ่เขาใช้เขานะครับใช้สมอไทยนะครับผมนี่ เยอะใช้เยอะมากท่านผู้ชมความ ก็อร่อยด้วยใครเคยกินก็คอมเมนต์มาเนาะ นะครับนี่ ต้นน้อยๆครับต้นน้อยๆตาหักตาหัก พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ สมอไทยบ้านเฮา เนาะผมขอเบาเล่าด้วยป่ะนี่ นี่แหละครับนี่ต้นน้อยๆครับ เดี๋ยวประมาณอีกเดือนหน้านี่บ่กลางๆเดือนนี่แหละครับนี่กลางเดือนนะครับเดี๋ยวผมมาเก็บนะครับทำคลิปเก็บให้นะครับเพราะว่าเขาเริ่มจะแก่แล้ว ใครสนใจสมุนไพรก็ทักมานะครับผม 064 294 1571นะครับป๋องแป้งสมุนไพรครับสนใจตัวไหนก็ทักมานะครับผมนี่แหละครับสมอก็ใกล้แก่แล้วเดี๋ยวผมก็จะเก็บครับ เก็บไปให้คุณหมอเขาก็จะเก็บครับเพราะว่าลูกค้าก็สั่งเยอะครับลูกค้าเขาสั่งเยอะเนาะก็ต้องผมเก็บสมุนไพรก็ผมก็เก็บครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผม หรือว่า ทักไลน์มาก็ได้นะครับ ครับ ผม สมุนไพรผมก็รู้จักเนาะแค่นี้แหละครับผมก็ search หา search ดูใครรู้จักอะไรคอมเมนต์มามั่งนะครับผมเพราะว่าผมก็ เคยทำงานแต่หยิบแก้วเหล้าถือขวดเบียร์นะครับก็ต้องกลับมาต้องอยู่บ้านมาทำ YouTube เพราะว่าแถวบ้านสมุนไพรเยอะผมก็เลยทำ YouTube นี่แหละเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไร แต่พอดีคุณหมอเขาก็ให้จ้างไปทำงานที่โรงงานที่ออฟฟิศด้วยนะครับช่วยหาสมุนไพรช่วยเก็บสมุนไพรรับจ้างเขาไปแต่ละวันนะครับ นี่แหละครับไม่ได้หมอออมสินผมก็แย่นะครับ นี่แหละครับอยู่กับคุณหมอครับ สมุนไพรจะกินจะใช้ก็ศึกษาให้ดีนะครับถ้าถามผมผมบอกได้เลยว่าผมไม่ใช่หมอ ผมรู้จักแค่วิธีเก็บกับวิธีปลูกกับวิธีรักแต่วิธีรักษาต้องถามคุณหมอนะครับเพราะผมเป็นแค่ผู้ติดตามครับผมไม่ใช่หมอนะครับผมเป็นแค่คนหนึ่งธรรมดาที่มาผันตัวมาทำ YouTube เพราะว่าติดตามหมอหมอก็เลยลองทำ YouTube อยู่ก็ทำไปครับทำนี่ครับ เจอต้นสมุนไพรก็ถ่ายไป รักษาอะไรได้มั่งก็เนาะ นี่แหละครับท่านผู้ชม สนใจอยากลองไงก็ปรึกษาคุณหมอออมสินนะครับส่วนผมก็แค่รับจ้างเก็บ ใครสนใจสมุนไพรตัวไหนก็ทักมาผมเก็บส่งให้ได้ครับ ครับ นี่ บรรยากาศบ้านผมนี่ดูทุ่งนา นี่กับต้นสมอนะ สมอนะครับบ้านทุ่งนา มอไซค์คู่ใจผมครับวันนี้ผมมาเก็บโดกไม่รู้ลมครับ ก็ต่อไปก็จะถ่ายนี่เลยครับนี่พี่ติ๊กกำลังดูสมุนไพรอยู่ พี่ติ๊กทำอะไร โอเคครับไงพี่ติ๊กก็ถ่ายคลิปอยู่นะครับ ครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับป๋องแป้งสมุนไพรครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ